Hello students, how are you today? Today I am really very happy. Okay สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาเจอกับ Teacher Cat เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานคลิปที่ 2 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในคลิปที่ 2 อีกแล้ว โอเค เหมือนเดิมเราก็จะมาดูที่ objective นะคะ So I'm gonna talking objective เราจะมาดูว่าจุดประสงค์จะมีอะไรบ้าง เมื่อเรียนไปแล้วนักเรียนจะสามารถบอกความหมายคำศัพท์ที่ teacher กำหนดให้อย่างถูกต้องเหมือนเดิมกับคลิปที่แล้วเลยนะคะ และก็นักเรียนเนี่ยสามารถออกเสียงคำศัพท์ทำแบบฝึกหัดที่กำหนดให้ได้อย่างถูกต้อง ข้อที่ 3 สำคัญที่สุด นักเรียนจะต้องมีความตั้งใจใฝ่เรียนรู้ มีความมุ่งมั่นในการทำงานนั่นเอง โอเค วันนี้ก่อนที่จะเรียนเหมือนเดิม Teacher have video song for students to listen and dance อยากฟังกันหรือยัง ถ้าอยากฟังแล้ว Let's listen together ไปกันเลย
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet, stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're scared, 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 say oh no, say oh no. If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap.
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. The ducks on the farm say quack, quack, quack. Do you like broccoli?
โอเค เพลงจบไปแล้วสนุกไหมคะ เรามาดูกันต่อไปเลย คลิปวิดีโอที่แล้ว Teacher ได้ทำการสอนเกี่ยวกับ vocabulary at home ไปแล้ว สอนเกี่ยวกับคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 9 คำศัพท์ วันนี้คลิปวิดีโอนี้ Teacher ต้องการที่จะรีวิวหรือทบทวนว่านักเรียนจำคำศัพท์ทั้ง 9 คำนั้นได้หรือเปล่า โอเค now I am review vocabulary at Unit 6 about at home โอเค ไปทบทวนกันเลย Teacher จะไปแบบเร็วๆเลยนะคะ โอเค คำนี้จำได้ไหมเอ่ย คำว่าอะไรคะ Bedroom ห้องนอน ต่อไป next Bathroom ห้องน้ำ Living room ห้องนั่งเล่น Kitchen ห้องครัว Dining room ห้องรับประทานอาหาร Stairs บันได Ceiling เพดาน Floor พื้นห้อง Hallway ห้องโถงหรือระเบียง หรือว่าทางเดิน โอเค เมื่อกี้เราได้ทำการรีวิวคำศัพท์ไปแล้ว วันนี้ teacher ก็จะมีประโยคภาษาอังกฤษมาสอนนักเรียนอีกเช่นเคย วันนี้นะคะเรามาดูกันเลย มีอยู่ 2 ประโยคที่เราจะเรียนในวันนี้ เรามาดูอันแรกเลย สังเกตด้วยที่นะคะว่ามีเครื่องหมาย question mark หรือว่าเครื่องหมายคำถามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเห็นเครื่องหมายคำถาม แสดงว่าจะต้องมีคำตอบมาดูเด็กผู้หญิงสองคนนี้นะคะ เด็กผู้หญิงคนแรก เขาบอกว่า How many books are there on the sofa? How many books are there on the sofa? นักเรียนคะเรามาดูซิว่าคำถามเนี่ยเขาถามเกี่ยวกับอะไร มีคำว่า books books คำนี้ books แปลว่า หนังสือ เขาเติม s ด้วยเติม s แสดงว่าต้องมีหนังสือหลายเล่มแน่นอน อ่ะ เราดูซิแล้วคำว่า how many how many คำนี้มันแปลว่าอะไร อ่ะ ดูสิคะ how many คำนี้คือการถามจำนวน how many แปลว่าการถามจำนวน แสดงว่าประโยคนี้เขาต้องถามจำนวนของอะไรคะ book จำนวนของหนังสือ หนังสือที่วางอยู่บน เห็นไหมคำว่า on teacher สอนไปแล้วคำว่า on แปลว่าบน บนอะไรคะโซฟา ประโยคนี้เขาถามว่า how many books are there on sofa? หนังสือเนี่ยมีจำนวนหนังสือกี่เล่มนะที่วางอยู่บนโซฟาทีนี้มีคำถามแล้วก็ต้องมีคำตอบ อ่ะ มาดูสีเขียวๆเด็กผู้หญิงคนนี้ชุดสีฟ้า เขาตอบว่า There are two books. There are two books. ก็คือมีหนังสือกี่เล่มคะ two คือสองเล่ม มีหนังสือจำนวนสองเล่มนั่นเองที่วางอยู่บนโซฟา หรือเราจะตอบเป็นประโยคยาวๆเลยก็ได้ว่า There are two books on the sofa. There are two books on the sofa ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้ามีหนังสือจำนวน 4 เล่ม แล้วก็ตอบว่า there are เปลี่ยนจาก two คือ 2 เป็น 4 ก็คือ four แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น there are four books on the sofa นะคะ โอเค เข้าใจไหม ทีนี้เรามาดูต่อไป ประโยคต่อไป โอเค ประโยคต่อไปเป็นประโยคคำถามเหมือนเดิม แต่ทีนี้เขามีการตอบ yes แล้วก็ no อ่ะ มาดูสิคะว่าเขาถามว่าอะไร ดูสีเขียวๆข้างบนมีเครื่องหมาย question mark แน่นอน คือเป็นประโยคคำถามนั่นเอง เขาถามว่า Is there a car? Is there a car? Is there a car แปลว่าอะไรคะ Oh, sorry คำนี้บอกว่า is there a cat? Is there a cat? ก็คืออะไรเอ่ย มีแมวอยู่ไหมอ่ะ Is there a cat? มีแมวอยู่ไหม ถ้านักเรียนมีแมว นักเรียนต้องตอบว่า yes there is ตรงนี้นะ yes there is ถ้าไม่มี เราก็ต้องตอบว่า no there isn't. No there isn't นั่นเอง isn't คำนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่า is not ย่อมาจากคำว่า is not แต่ teacher ใช้ในรูปแบบตัวย่อเราจะเขียนแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยออกเสียงว่า isn't isn't นะคะ No there isn't ถาม is เราก็ต้องตอบ is นะ โอเค ต่อมามาดูประโยคต่อมา ประโยคนี้ ก็เป็น Is there a dog? Is there a dog? ยังคงใช้คำขึ้นต้นประโยคว่า is เหมือนเดิมนะคะ Is there a dog? เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือ น้องหมาเนี่ยก็ต้องมีแค่หนึ่งตัวนะ เขาถามว่าคุณมีสุนัขอยู่ไหมนะคะ มีสุนัขอยู่ไหม ถ้ามีก็เหมือนเดิมตอบว่า yes there is ถ้าไม่มีก็ตอบว่า no there isn't เหมือนเดิม โอเค ง่ายไหมคะ ถาม is ตอบ is นะ อ่ะ เรามาดูต่อไป เมื่อกี้เราใช้ประโยคคำถามว่า is there แต่ทีนี้เราจะใช้ในรูปแบบประโยค are there จะไม่ใช้ is แล้วนะ is จะใช้กับเอกพจน์ก็คือหนึ่งอย่างหนึ่งชิ้น ทีนี้ are จะใช้กับพหูพจน์อย่างกับคลิปของคลิปที่แล้วที่ teacher สอนไปแล้วนะคะ Are there frogs? Are there frogs? นักเรียนสังเกตไหม Are there frogs? คำว่า frogs ก็คือกบ กบมีเติม s เพราะฉะนั้นแสดงว่ากบอ่ะมันอาจจะหลายตัวก็ได้เขาอาจจะถามว่ามีกบอยู่ไหมกบคุณอาจจะมีหลายตัวก็ได้นะคะ ถ้ามีก็ตอบ yes there are สังเกตไหมคะ จะไม่เป็น yes there is แล้วนะคำถามเขาถามขึ้นต้นด้วย are เพราะฉะนั้นเราจึงตอบว่า yes there are ก็คือ มีอยู่นั่นเอง ถ้าไม่มีเราก็ต้องตอบว่า No there aren't. No there aren't จะไม่ตอบ No there isn't แล้วนะคะ เพราะว่าเป็น are เราต้องตอบว่า No there aren't. Aren't ตัวนี้ก็ย่อมาจากคำว่า are not are not นั่นเอง แต่ teacher เขียนในรูปแบบประโยคย่อๆ ก็จะเป็น No there aren't โอเค เข้าใจไหมคะ ต่อไป อีกหนึ่งประโยค ประโยคนี้ก็เป็น are เหมือนเดิม ประโยคนี้ถามว่า are there spider? Are there spiders? Sorry teacher ลืมเติมตัว s นะคะ ตรงนี้ต้องมีตัว s ด้วยนะคะ sorry อ่ะ ก็ถามว่า คุณมีแมงมุมไหม นักเรียนมีไหมอ่ะแมงมุมอ่ะ แมงมุมหลายตัวนะ ถ้ามีก็ตอบ yes there are ถ้าไม่มีก็เหมือนเดิม No there aren't. No there aren't เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่า teacher ขอไปเข้าโปรแกรม Genius Book นะคะ ที่เราเคยเรียนเป็นประจำ teacher จะให้ดูการสนทนานะคะ รอแป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้วป.1 ป.1 โอเค เดี๋ยว teacher ขอซูม ให้มันดูใหญ่ ๆ ให้นักเรียนมองเห็นนะคะอ่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะ จะมีรูปภาพอยู่ทั้งหมด 6 รูปนะคะ เรามาดูกันเลยว่าเด็กพวกนี้เขากำลังคุยอะไรกัน เรามาดูที่รูปที่ 1 นะคะ รูปที่ 1 ตรงนี้นะ ดูลูกศร teacher นะคะ เรามาฟังกันเลยว่าเขาพูดว่าอะไรกัน
How many ducks are there in the bathroom?
เด็กผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า How many ducks are there in the bathroom? How many ducks are there in the bathroom? How many คือการถามจำนวนใช่ไหมคะ Ducks ก็คือเป็ดดูรูปภาพเลยนับจำนวนเป็ดรอเลยนะ เด็กผู้หญิงคนนี้ถามว่าในห้องน้ำเนี่ย มีเป็ดกี่ตัว นักเรียนดูมีกี่ตัวคะ one two three มี 3 ตัว เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้เลยตอบว่า
There are three ducks.
Okay, there are three ducks. There are three ducks. ก็คือมีเป็ดกี่ตัวคะ3ตัวนั่นเอง โอเคนะ ต่อไปมาดูรูปที่2มาดูรูปที่2นักเรียนดูรูปนะคะ ยังคงอยู่ในห้องน้ำเหมือนเดิมเขาถามว่า
Is there a frog in the bathroom?
Is there a frog in the bathroom? Is there a frog in the bathroom? ถามหาอะไร frog F R O G frog frog แปลว่ากบเฮ้ยเขาถามว่ามีกบอยู่ในห้องน้ำไหม นักเรียนคะ มีกบอยู่ในห้องน้ำไหมคะ มองเห็นไหมลูก มีนะคะ ถ้ามีต้องตอบว่า
Yes, there is.
Yes there is มีกบแค่หนึ่งตัวนะคะ เขาก็เลยใช้คำถาม is there ไม่ได้ใช้ are there โอเค ต่อไปมาดูรูปที่3โอ้รูปที่3นักเรียนดูสิคะ มีสัตว์หลายตัวเลย คำถามข้อที่3เขาถามว่า
How many cats are there in the kitchen?
เขาถามว่า how many cats are there in the kitchen? How many cats are there in the kitchen? เขาถามว่าอะไรคะ How many คือจำนวน จำนวนของอะไร cat cat คือแมว แมวอะไร แมวอยู่ในไหน in คืออยู่ใน ห้องอะไรเอ่ย kitchen ห้องครัว เขาถามว่ามีแมวจำนวนกี่ตัวที่อยู่ในห้องครัวนับรอเลยนะ เขาตอบว่า
There are two cats.
There are two cats. There are two cats. มีกี่ตัว Two มีสองตัว มีแมวจำนวนสองตัวนะคะ in the kitchen อยู่ในห้องครัว เพราะฉะนั้น เขาก็เลยใช้คำว่า there are เพราะว่า there are จะใช้กับสิ่งที่มีตั้งแต่สองอย่างขึ้นไปนั่นเอง โอเค ต่อไปมาดู number four number four ดูรูปภาพเลย number four ตรงนี้นะคะ number four ถามว่า are there rats in the kitchen? Are there rats in the kitchen? Rat แปลว่าหนู เขาถามว่า มีหนูอยู่ในห้องอะไรเอ่ย kitchen ห้องครัวมีไหมคะ หนูอยู่ในห้องครัวมีหรือเปล่า มาฟังคำตอบ
Yes, there are.
เขาตอบว่า yes there are. Yes there are ก็คือมีหรือไม่มี yes มีคำตอบก็คือ yes there are ก็คือมีหนูอยู่ในห้องอะไร ห้องครัวนั่นเองก็คือ rat in the kitchen นั่นเอง ง่ายไหมคะ สิ่งที่จะทำให้นักเรียนสามารถตอบคำถาม teacher ได้ก็คือ อันดับแรกนักเรียนจะต้องดูที่รูปภาพ มองดูซิว่ารูปภาพรูปนั้นน่ะ มีตัวอะไรแล้วมีกี่ตัวนับรอ teacher เลย และอยู่ที่ไหน เช่น มาดู number five ข้อที่5อุ๊ข้อที่ 5 มีแมงมุมคือ spider spider อยู่บนไหนเนี่ย เพดาน เพดานภาษาอังกฤษคืออะไรจำได้ไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกเพดานภาษาอังกฤษก็คือ ceiling คำนี้นี่เอง ceiling C E I L I N G ceiling คือเพดาน อ่ะ แน่นอนว่าแมงมุมมันมีตั้ง 4 ตัว one two three four จะต้องใช้ there are หรือว่า there is มี 2 ตัวขึ้นไปอ่ะ ต้องใช้ there are นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูคำถามข้อที่ 5 เลย
How many spiders are there on the ceiling?
อ่ะ How many spiders are there on the ceiling? How many spiders are there on the ceiling? เขาถามว่ามีแมงมุมจำนวนกี่ตัวที่อยู่บนเพดานนักเรียนเห็นแล้วแหละว่ามีกี่ตัว มาดูคำตอบเลย
There are four spiders.
มีสี่ตัวต้องตอบว่า there is ได้ไหม There is spider. There is four spider ได้ไหม ไม่ได้นะ มีแมงมุมสี่ตัว เราต้องใช้ there are เพราะฉะนั้นคำนี้ต้องตอบว่า there are four spiders. There are four spiders ก็คือมีแมงมุมอยู่สี่ตัวบน ceiling หรือบนเพดานนั่นเอง โอเค มาดู the last one สุดท้ายข้อที่ 6 เออมีแมงมุมเหมือนเดิม อยู่บนไหนคะ แมงมุมอยู่บน ceiling เหมือนเดิม on the ceiling เหมือนเดิม แต่เขาถามหาอะไรมาฟังกันเลย
Are there lizards on the ceiling?
อ้าวเขาถามว่า Are there lizards on the ceiling? Are there lizards on the ceiling? Lizard เรียนมาแล้วก็คืออะไรคะจิ้งจก เอ้า มีรูปของ spider แต่ถามหาจิ้งจก เขาบอกว่า มีจิ้งจกเนี่ยอยู่บนเพดานหรือเปล่า มีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเขาเลยตอบว่า
No, there aren't.
No, there aren't.
ไม่มีเขาตอบว่า no there aren't. No there aren't ก็คือไม่ได้มีจิ้งจกนะอยู่บน ceiling เนี่ย on the ceiling ไม่มีจิ้งจก แต่ ceiling บน ceiling มีอะไร มี spiders นั่นเอง โอเค ต่อมาเราจะมาดู exercise practice exercise กันนะคะ เราจะมาทบทวนหรือการทำแบบฝึกหัดนั่นเอง ทีนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ สมุดเล่มอะไรก็ได้ค่ะที่บ้าน รบกวนผู้ปกครองเตรียมสมุดให้นักเรียนด้วยนะคะ ค่ะ ทีนี้เมื่อได้สมุดแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำสั่งลงไปเลยค่ะ exercise ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนคำสั่งก็คือ read and answer read and answer ก็คือคำสั่งคือให้นักเรียนอ่านโจทย์และตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถเขียนได้เหมือนตอนที่teacher สอนเลยคือ ตัวพิมพ์ใหญ่ให้เขียนเต็มบรรทัด ส่วนตัวพิมพ์เล็กให้เขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ข้อที่1ให้นักเรียนเขียนโจทย์ลงไปเลยค่ะ บรรทัดแรกก็คือเมื่อนักเรียนเขียนคำสั่งเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนโจทย์ลงไปค่ะ พอเขียนโจทย์เสร็จแล้วบรรทัดต่อมาให้นักเรียนเว้นไว้หนึ่งบรรทัดเพื่อที่จะทำการตอบนะคะทีนี้เรามาดูซิว่าวิธีการทำจะทำยังไง ข้อที่1เขาบอกว่า Is there a rat? Is there a rat? เขาถามว่ามีหนูอยู่ไหม rat ตัวนี้แปลว่าหนู มีหนูอยู่ไหมหนูที่เป็นสัตว์นะคะ มีหนูอยู่ไหม ถ้าบ้านนักเรียนมี เขาต้องตอบว่า yes there is แต่ว่าใครไม่มี หรือใครอยากตอบ no ก็ให้ตอบว่า no there isn't. No there isn't ตามที่เราเรียนไปข้างต้นคลิปเลยนะคะ ทีนี้มาดูว่าข้อนี้ตอบอะไรข้อนี้เขาตอบว่า no there isn't. No there isn't ในประโยคนี้เขาเลือกตอบประโยค no there isn't นักเรียนสามารถเลือกตอบได้เลยค่ะว่าจะตอบ yes หรือว่าตอบ no แต่ว่าหนูจะต้องตอบให้ถูกนะ yes ก็ต้องเป็น yes there is เพราะเขาถามขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า is ถ้า no ก็ต้องเป็น no there isn't นั่นเองพอนักเรียนทำข้อที่1เสร็จแล้ว ข้อที่2นักเรียนก็เขียนโจทย์ลงไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วเว้นไว้ตอบ1บรรทัดเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่ทันให้นักเรียน stop ไว้ก่อนนะคะ หยุดไว้ก่อน แล้วก็เขียนโจทย์ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยตอบก็ได้ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า Is there a fish? Is there a fish? ก็คือ มีปลาอยู่ไหม มีปลาไหมนั่นเอง อ่ะ นักเรียนเลือกตอบได้เลยค่ะ ว่าจะตอบ yes there is หรือ no there isn't เขียนเลยนะคะ ส่วนข้อที่ 3 เขาถามว่า เขาถามขึ้นต้นประโยคด้วย are r a r e r นะคะ ไม่ใช่ is แล้วนะ ทีนี้ถาม are จะไปตอบ yes there is ไม่ได้แล้วนะ นี่ข้อ 3 เขาถามว่า are there elephants? Are there elephants? สังเกตไหมทีเนี้ย elephants เติม s แล้วนะ ทีนี้คุณครูบอกแล้วว่าถ้า are จะใช้กับพหูพจน์คือมีตั้งแต่ 2 สิ่งหรือ 2 อย่างขึ้นไป ก็ถามว่ามีช้างไหมคะ มีช้างอยู่ไหม ถ้านักเรียนจะตอบ yes นักเรียนต้องตอบว่า yes there are. Yes there are. ถ้าไม่มีก็ตอบ no there aren't. No there aren't เลือกตอบได้เลย ถ้าเขียนไม่ถูกให้ย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปนะคะ ส่วน number four number four เขาถามว่า are there lizards? Are there lizards? โอ้ lizards แปลว่าอะไรคะ จิ้งจก จิ้งจก มีจิ้งจกอยู่ไหม มีจิ้งจกไหม ถ้ามีก็ตอบ yes there are ถ้าไม่มีก็ตอบ no there aren't เลือกตอบเองได้เลยนะ แต่ตอบให้ถูกรูปแบบประโยคของคำถามคำตอบมันนะคะ ให้เวลาเขียนนะคะ ไม่ทันก็ให้นักเรียนหยุดนะคะ แล้วค่อย เปิดดูต่อไป ต่อไป number five number five are there birds? Are there birds? มีนกไหม มีนกอยู่ไหม ตอบเลยนะคะ yes หรือว่า no ข้อสุดท้าย number six number six ขึ้นต้นด้วย is เห็นไหม I s is. Is there a duck? Is there a duck? มีเป็ดไหม ถ้ามีก็ตอบ yes there is ไม่มีก็ตอบ no there isn't.
โอเคค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงไปด้วยนะคะ แล้วรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูป ถ่ายกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำวันนี้ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ของคุณครูประจำชั้นนะคะ ส่งไม่เกินภายในวันศุกร์นี้นะคะ โอเค ทีนี้วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนมีอะไรที่ เป็นปัญหาหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน เดี๋ยวโรงเรียนเรา ก็จะมีการไลฟ์สดเพื่อจะถามถึงปัญหาของนักเรียนนะคะ นักเรียนอย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดนะคะ ผู้ปกครองพามาดูก็ได้ค่ะ ก็จะมีตามตารางที่โรงเรียนได้ แชร์ออกไปใน Facebook ของโรงเรียนนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ See you next video. Bye bye.